ผมจะทำเป็น อี พี อี พี ไปนะครับ เพราะว่าโปรแกรมตัดต่อมันรวนนะ คือแบบผมตัดมา สามสี่ วันเว้ย แล้วแบบมันมาเกิดข้อผิดพลาดสักอย่างในตัวโปรแกรมตัดต่อผมนะครับ มันก็เลยได้ทำใหม่หมดเลยนะ ก็เลยจะแยกๆอีกเป็น อี พี ไป เพราะถ้าทำแบบเดิมเนี่ย แบบรวดเดียวจบเนี่ย ทั้งหมดทุกตัวตัวละครมาในคลิปเดียวอ่ะ มันจะรวนนะครับ ก็เลยต้องแยกเป็น อี พี ไปนะ ก็อย่างที่ได้เห็นช่วงชื่อคลิปหรือว่าปกคลิปไปนะครับ ว่าผมจะมาเล่นตัวละครเซอร์ที่ผมมีทั้งหมดให้ครบทุกตัวนะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับนะ ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าอยากคุยอะไรกับคนดูที่น่ารักสักหน่อยนะครับว่า
ความใฝ่ฝันอันสูงสุดของทุกคนน่ะ คืออะไรงั้นเหรอสำหรับผมแล้วความใฝ่ฝันอันสูงสุดน่ะ มันก็จะออกดูแนวการ์ตูนไปหน่อยละกันนะ ความใฝ่ฝันอันสูงสุดของผมน่ะ คือการตื่นขึ้นมาจากเตียงนอน แล้วพบว่าร่างกายและจิตใจกลายเป็นผู้หญิงโดยสมบูรณ์ และมีแฟนเป็นผู้หญิง ตั้งแต่ผมรู้จักเกม IdentityV มาผมก็เห็นเรือหลายลำเลยละน่ารักทุกเรือเลย นั่นจึงทำให้ผมรู้จักคำว่ายูริ ความใฝ่ฝันอันสูงสุดของทุกคนเป็นยังไงงั้นเหรอ คอมเมนต์บอกหน่อยสิ
นี่ไม่ตันไงโอ้
お前はもう死んでいる。何？
นี่ เอาขัดไม่ทัน อืม วู้ นี่สามีไม่ใช้โอ้โห ไม่มีหนามมาดิเอ้ยมันเปิดหนามแล้ว อ้าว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  โอ้ยโอ้เอาโดนน้ำมันอ่ะน้ำเอ้ยโอ้น่ะโดนไปหาน้ำเออ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เอาอย่านิ่งดิเอา เฮ้ยหัวเกือบแตก ว้าไม่โดนน้ำได้ยังไงวะ เอาเฮ้ยติดเฮ้ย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  ตีวาร์ปใหญ่แล้ว เอาว้าว เอาติด เอาเธอเลยเอา มายิงแล้วเอามันไกลมาก มันไกลมาก โอ้มันลงใต้ดินไปแล้ว ว้า เฮ้ย อืม โอ้น้องเวร่า น้องเวร่าต้องการการรักษาจากน้องมาธา ตอนนี้น้องเวล่ารู้สึกปวดหลังน้องมาธาเลยนวดหลังให้น้องเวล่า แต่น้องเวล่าบอกว่ารู้สึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่มาธาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อย กินมาธาแทนมาธาอร่อยกว่ากินข้าวแทนไหมคะ นี่แกเลิกไล่เวล่าแล้วมาไล่มาธาอย่างฉันอย่างนั้นเหรอแกคิดอะไรของแกอยู่ ผมควรออกจากห้องใต้ดินตอนนี้ก่อนที่จะไม่ได้ออกอีกเลย พอเข็ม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 ตุ้มโอ้สมใจปาก เฮ้ย ใจเต้นแรงหรือเป็นเพราะว่า เออเขาโอเคโอ้ยเพื่อนเครื่องช็อต สวย เอ้าแล้วอะไรคือเข้ากันสามคนเนี่ยเอ้า ใครถอดรหัสใครถอดรหัส เอ้า อะไรวะน่ะ เอ้ย โอ้ยตีโดนอีก อ๋อเพื่อมันจะปล่อยแมว ดูดไปแล้วจ้า ไปวิ่ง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 เอาเฮ้ยอย่าติดกันดิเอาไอ้นั่นวิ่งติดอะไรกับมัน ดูดนก เฮ้ยมันเห็นเหรอ ดึงไปเพื่อนดึงไป อ้าวเขียนนิยายแตก เฮ้ยแมว เออ เออ อย่างนั้นนะสวย สวย สวย สวยงามโอ้ตาย ตายกันหมด เฮ้ยเก้าอี้แตกเพื่อน เอาเพื่อนอยู่ไหนวะ
ใกล้เต็มละ
เฮ้ยมันเห็น มันเห็น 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 มันเห็นกับผมเอ้ยผมขอโทษครับพี่ พี่ครับ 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 โอ้พี่ครับพี่ พี่ครับผมขอโทษ เอาโดนติด เอา